ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ Dancing Queen ของเราด้วยนะคะ Christina Aguilar ขอบคุณค่ะ โอ้ย ยูจ๋า
ไงบ้าง
ยูจ๋ายูจ๋า
ไม่อันไหนของไอเนี่ย
เลือกได้เลยตามใจชอบแต่ไอดื่มไปแล้วอันเนี้ยดื่ม
ดื่มไปแล้วกันตอนนี้ใช่ไหม
ดื่ม ใช่ดื่มน้ำก่อนไหม
มีผู้ชายคนไหนมีผู้ชายคนไหนดื่มหรือยังตรงเนี้ย
ยัง
ยัง
ไม่กล้ายังไม่กล้า
โอเค
ดื่มก่อนดื่มก่อนดื่มก่อนเอาสบายสบาย
ขออนุญาตนิดนึงนะคะเพราะว่าภาคต่อไปเนี้ยมันต้อง
มันต้องคุยกันเยอะนิดนึงเนอะ
มันต้องคุยเยอะแล้วก็มันต้องแบบ
เพราะว่า
นิดนึง
นิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่งดื่มก่อนดื่มก่อนให้สบายสบายจริงๆแล้วI อยากให้ you นั่งนะเพราะว่าถ้าเรายืนกัน
มา
I ต้องเอาลังโค้กมายืน <laughs> ดูมันสูงไปนิดนึงอะ
โอ้โห ไม่โป๊ไหมคะไม่โป๊นะคะ
จริงๆแล้วอ่ะอดปลื้มไม่ได้นะพอเห็น you ออกมาเต้นเต้นร้องอย่างเงี้ยเพราะจริงๆจะนึกถึงวันแรกที่ได้เจอกันจริงๆนะ
ตายแล้วมันไม่นานนี้เองนะยู
ไม่นานนี้เองนะตอนนั้นตินาอายุ4 ขวบและมินอายุ7 ขวบเราคิดดูว่ามันนานขนาดไหนเราแบบเราโตมาด้วยกันนะพูดง่ายว่าเพราะว่าคุณพ่อเราอ่ะเป็นเพื่อนกัน
ใช่ใช่ เป็นใช่เป็นเพื่อนกันเป็นคนฟิลิปปินส์เหมือนกันแต่ว่า
ใช่ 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 นะคะแล้วก็ที่มันน่าตกใจคือแบบว่าทุกวันอาทิตย์เนี่ย ครอบครัวคนที่ไปโบสถ์เนี่ยฟิลิปปินส์ทุกคนก็จะมีปาร์ตี้กันที่บ้านแล้วก็วันนั้นรู้สึกว่าน่าจะเป็นวันเกิดของคุณพ่อเราตินาแล้วก็
อือฮึ
มินก็ไปกับคุณป้านี้แหละแล้วก็คุณป้าก็พาไปพอพาไปปุ๊บโอ้ยมีสระว่ายน้ำที่เป็นแบบสมัยก่อนมันเป็นสระแบบยังไงนะตินา
เป็นเหมือนสระอะไรอะเป็นเหมือนยางใช่ไหมแต่ใหญ่มากนะคะ
เหมือนยางแต่ว่ามันใหญ่มาก มันใหญ่มาก
สูงสูงมาก
สูง ใหญ่มากแล้วแบบว่าอุ้ยเราเห็นเด็กๆเล่นแล้วเราอยากจะ
อยากไปลงด้วย
ลงไปเล่นเหมือนกันแต่แบบว่าคุณแม่ตีนาก็รีบบอกว่า แล้ว baby you ลงไปเลยได้เลยนะแบบว่า auntie ไม่ได้เอาชุดว่ายน้ำมาบอกอุ้ยไม่เป็นไรเห็นไหมเห็นตีนาไหมเขาใส่กางเกงในตัวเดียว
ตอนนั้นยังเด็กนะคะยังใส่ได้ตอนนี้ไม่ได้เลย
เออแล้วพอเห็นตีนาใส่กางเกงในตัวเดียวเราเอาบ้าง เราก็ใส่กางเกง
สนุกสนุกสนุกจริงๆเนาะ
สนุกสนุกสนุกแต่ว่าที่ประทับใจคือแบบว่าเห็นตีนาครั้งแรกครั้งนั้นโอ้โหเป็นเด็กที่แบบไม่น่าเชื่อตาเขาจะกลมดำผิวขาวชมพูปากแดงโอ้โหคิดอยู่ในใจว่าสงสัยเขาโตมาต้องเป็นพวกแบบ Miss Universe หรืออะไรอย่างเงี้ยนางสาวไทย
อยู่ก็พูดเกินไป
ไม่ I พูดจริงๆ I พูดจริงๆเป็นเด็กที่แบบโอ้ดูหน้าตาสวยมากเลย
อ๋อ thank you
จริงพอผ่านมาอีกระยะหนึ่ง ใช่ไหม ก็ มาเจอตินาในช่วงที่แบบว่า มิ้นมาเล่นคาราเต้อะเนาะ
โอ้ใช่ ตอนนั้นเนี่ย
ใช่ไหม ตินาอายุเท่าไหร่นะ
คุณพ่อจะเล่นใช่ไหมแล้วก็คือจับเราไปเล่นด้วย
อ๋อ
อ่าจับเราไปเล่นด้วยแต่ว่าเราเล่นไม่นานเยอะไม่นานนะ
I see ไม่นานใช่ไหม
แต่อยู่เล่นเยอะ
เล่นเยอะเพราะว่าวันนั้นอะรู้สึกว่าได้ เข็มขัด น้ำตาลหรือดำสักอย่างหนึ่งที่นาเพิ่งจะได้สีเหลืองแต่แบบ
เหรอไอถึงสีเหลืองใช่ไหมไม่ใช่ขาวอยู่ใช่ไหม
ขาวหรือเหลืองเนี่ยจำไม่ได้ <laughs> colorblind
เด็กมากใช่
colorblind ไม่ แต่จริงๆก็อยากจะบอกว่ารู้เลยว่าคนนี้ต้องเป็นนักร้องในวันข้างหน้าเพราะว่าเวลาเราออกกำลังกายเล่นคาราเต้นี่มันจะต้องออกเสียงกันนะอยู่ออกเสียงยังไงนะ
ว่า เครียด
ไม่
เสียงแหลมเด็กๆเลย
เสียงแหลมสูงมากแบบโอ้
โอ้
ต้องเป็นนักร้องในวันข้างหน้าแน่เลย
ใช่
แล้วจริงๆแล้ววันนี้เนี่ย
นั่นแหละ
นอกจากเรื่องราวในอดีตของเรานะ วันนี้เราโชคดีเราอยากจะมอบเพลงนี้ให้กับ คุณพ่อเราด้วยเพราะว่ามีทั้งคุณพ่อตินาและก็คุณพ่อพี่บอยซึ่งเป็น music director ของเราวันนี้
Music Director เราก็เป็นลูกครึ่งฟิลิปปิโนด้วยนะคะ
ลูกครึ่งฟิลิปปินส์ด้วยนะคะพี่บอยธนาเศรษฐ์นะคะ ซึ่งปกติจะไม่เล่นให้ใครเลยแต่ว่าวันนี้เราสามคนเราตั้งใจที่จะร้องเพลงนี้ให้กับคุณพ่อของเรานะคะให้กับ Uncle Ben Uncle Tony
แล้วก็ Uncle นีโน ด้วย
Uncle Nino นะคะแล้วก็ ตินา เราก็อยากจะมอบเพลงนี้ให้กับตัวเองนะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้
จริงๆแล้วนะคะอยากจะบอกว่า
เจอกันนะ
เรารู้จักกันมาตั้งแต่เด็กเลยก็ว่าได้นะคะแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้แบบ ไม่ได้เจอกันไม่ได้คุยกันไม่ได้แบบว่าติดต่อกันอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าเราก็รู้ว่าลึกๆในใจเนี่ยเราก็ support ซึ่งกันและกันแล้วก็ทุกครั้งอะที่เราไอ้ก็ส่อง Facebook ไอ้มี Facebook you IG you ไอ้ก็รู้ว่าเอ้ย you ทำมา I'm so happy จริงๆไอ้เห็น you แบบไปปฏิบัติธรรมบ้างไปอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกดีมากเลย
นั่นน่ะเป็นที่มาอยากจะให้อยู่ไปด้วย
นะ <laughs> ของ นี้
อยากจะให้อยู่ปฏิบัติแต่ไปด้วย
เพราะฉะนั้นนะจริงๆแล้วนะจึงบอกว่าการที่เราไม่ได้เจอกันอย่างต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอไม่ได้หมายความว่าเราไม่คิดถึงกันหรือว่าเราไม่ได้มีเราแบบทุกครั้งเนี่ยเราก็ยังมีความรู้สึกดีๆให้กันและกันเสมอค่ะ
ใช่ค่ะก็เพลงนี้ก็ขอมอบให้กับความเป็นเพื่อนที่แสนดีของเราและให้มันเป็นมิตรภาพที่ดีอย่างนี้ตลอดไป You've got a friend.